สวัสดีครับสวัสดีค่ะพบกับช้างอีกครั้งนะครับแล้วก็แนนค่ะวันนี้นะครับจะพามาชมนะครับเป็นโครงการพรมนวมินนะครับซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้อยู่ข้างๆกับโลตัสสุขาพิบาลหนึ่งเลยนะครับสาหรับเพื่อนๆที่ชอบหาของกินหรือว่าช้อปปิ้งนะครับไม่ต้องไปไหนไกลเลยสามารถที่จะเดินไปได้เลยนะครับแล้วก็ใกล้ๆเลยยังติดกับโรงพยาบาลพญาไทด้วยนะครับสําหรับ ใครที่อยู่โครงการนี้แล้วมีเรื่องอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยสามารถจะใช้บริการที่นี่ได้ไม่ต้องไปไหนไกลครับแล้วก็โครงการนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยเพราะว่าห้องเนี้ยเราตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการรีโนเวทบิล์อินต่างๆซึ่งลองดูรอบๆห้องนะครับให้อารมณ์ที่แบบว่าเหมือนอยู่ในคาเฟ่มากๆเลยนะครับห้องนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองให้คุณแนนรีวิวให้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนห้องนั่งเล่นกันก่อนดีกว่านะคะเริ่มจากผนังก่อนเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นผนังมิวม้อย่างดีเลยคือเป็นกรอบกรุไม,ม้อย่างนี้เลยคือสวยมากๆเลยให้อารมณ์เหมือนอยู่ในคาเฟ่มากๆเลยค่ะพร้อมนะคะกรอบรูปนี่ค่ะเป็นสีโลสโกเลยค่ะให้ความแบบสบายตาในการมองแล้วก็สามารถใส่รูปในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นไฟดาวไลท์นะคะสามารถเปิดปิดได้ด้วยค่ะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะเป็นของคอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์นะคะอันนี้เป็นชั้นวางทีวีค่ะที่เราแถมไว้ให้ดูวนี้ยนะคะที่สาคัญเลยโซฟาขนาดใหญ่แบบจุใจแบบเนี่ยแนนั่งคนเดียวประมาณนี้เราดูสีนั่งได้ประมาณสีคนเลยนะคะนี่ค่ะใหญ่กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะเราก็แถมให้อย่างนี้เลยนะคะเป็นเก้าอี้2ตัวแล้วก็โต๊ะทานอาหารนี่ค่ะดูแบบมินิมอลมากๆเลยใครชอบโทนมินิมอลหรือว่าสีมินิมอลนี่คงชอบห้องนี้มากๆเลยนะคะไปค่ะไปต่อกันที่ห้องนอนกันดีกว่าค่ะก่อนไปที่ห้องนอนเนี่ยลืมบอกนี่นะคะห้องนี้นะคะก็การห้องเปิดได้สองทิศทางนะคะสามารถนี่เราแถมกุญแจล็กได้สองชั้นสามารถปิดตายไปฝั่งหนึง่งแล้วฝั่งหนึ่งเปิดไว้ก็ได้นะคะแล้วแต่เราคิดเองในการแต่งห้องเลยค่ะ มาตอกกันที่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะกระจกแบบสวยไหมคะเพื่อนเพื่อนนี่ค่ะมีโต๊ะทํางานให้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ผนังกรุกไม้อย่างดีเลยสไตล์แบบของเราคือไม่เหมือนใครเลยนะคะแบบกรุบแบบอย่างนี้คือสวยมากแล้วก็มีไฟดาวไลท์ที่สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยอืมแล้วก็หัวนอนก็แถมกับรูปให้อีกแล้วเป็นโทนเดวกันหมดทั้งห้องเลยนะคะโอเคค่ะมาตอกกันที่เตียงนะคะเราแถมให้ทั้ง ที่นอนแล้วก็เตียงเลยก็คือลากกระเป๋าพร้อ,อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะได้ค่ะแล้วก็ตู้เสื้อผ้านี้เราก็ให้ไปด้วยนะคะคือเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเนี่ยมันมาเป็นเซตเดียวกันเนาะเราก็แถมไปทั้งเซตเลยเราไม่เอากลับบ้านเนาะโอเคค่ะแล้วก็ผ้าม่านนะคะคือแบบว่าแดดแดดจ้ามากๆเลยนะลองดูนะนี่ค่ะก็คือแบบกัน U V อย่างดีเลยปิดสนิทเลยนะคะแล้ววิวของห้องนี้ตรงๆปง,งไม่บล็อกเลยนี่ค่ะ เ,เราไปต่อที่ห้องครัวดีกว่าค่ะเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันดีกว่าค่ะสำหรับในส่วนของห้องครัวเรานะคะที่นี่ก็คือกว้างมากๆเลยค่ะกว้างมากๆเลยตรงนี้นะคะสามารถจะตั้งเครื่องซักผ้าได้ด้วยก็มีแบบว่าโดน้ําทิ้งแล้วก็กอก,กน้ำให้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ตากผ้าตรงนี้คือแดดส่องเข้าถึงแน่นอนเลยแล้วก็เราติดตาข่ายกันนกแล้วนะคะไม่ต้องกลัวว่านกจะเข้ามาได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเป็นอ่างซักล้างแล้วตรงนี้ก็สามารถตั้งตู้เย็นได้ด้วยนี่ค่ะ ต่อที่ห้องน้ําห้องน้ําก็คือแบบว่าโล่งม,มากๆเลยแบบเนี่ยแนนแบบกางแขนได้แบบสบายมากๆเลยแล้วก็กระจกบานาใหญ่สองทั่วเห็นทั้งห้องน้ําเลยค่ะโอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบห้องนี้นะคะไปฟังสรุปกันก่อนดีกว่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆดูห้องนี้แล้วรู้สึกชอบไหมครับถ้าเพื่อนๆชอบห้องนี้นะครับต้องบอกอก,ก่อนเลยเนาะครับว่าเงินเดือนแค่หมื่นห้านะครับ,ก, 15, รบก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ5,000บาทเท่านั้นแล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องสินเชื่อเลยนะครับหรือว่าต้องไปกู้อะไรเองที่มันวุ่นวายเนาะคือทางเพจเราจัดการททั้งหมดครับตั้งแต่เรื่องเอกสารหรือว่ายื่นกู้ธนาคารจนถึงวันโอนเลยนะครับแล้วโครงการนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามัน ดีจริงๆเพราะว่ามันใกล้กับโลตัสมันเดินไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบชอบหาของกินหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับแล้วก็มันยังมีเป็นแม็กแปลูด้วยนะครับหรือว่าแฟชั่นไอแลนด์ก็อยู่ใกล้เหมือนกันนะครับถ้าสนใจชอบห้องนี้นะครับติดต่อตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับหรือแอดไลน์แอดเรามาก็ได้นะครับทักกันเข้ามาก่อนได้เลยรมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ